วันนี้จะมาอัปเดตสวนกันนะคะทุกคน นี่ค่ะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณนายช่างมากๆเลยนะคะ ที่ทำให้แม่มีความสุขอยู่ในสวนได้ทั้งวันแบบนี้นะคะ นี่ต้นนี้นะคะทิ้งๆขว้างๆแต่นางสวยมากเลยค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นเจ้าริบบิ้นชาลีนะคะ ที่เวลาว่างๆก็จะใช้เวลาอยู่กับเขานิดนึง บ้านนี้จะมีเก้าอี้นั่ง เยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่า ชอบพักผ่อนค่ะ อยากแบบว่าเลิกงานมาพักผ่อนนะคะโน่นนี่นั่นให้มี แรงกายแรงใจ ไปสู้ชีวิตในประจำวันนะ เดินเข้าบ้านกันนะคะนี่ชูฟ้า มุมนี้ก็จะเป็นมุมโปรดมากของทั้งนายช่างแล้วก็คุณแม่นะคะ <laughs> นี่ต้นเข็มมองออกไปเจอต้นเข็มม่วงของเรานะคะ ตอนนี้นางออกดอกเยอะมากเลย มุมนี้นะคะนายช่างกับคุณแม่ก็จะเย็นมาก็จะมาอัปเดตชีวิตกันว่าเป็นวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะทำงานกันเหนื่อยไหมให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะกับชีวิตก็ทำอย่างนี้ก็มีความสุขดีนะคะ ในครอบครัวนะคะ อันนี้เดินออกมานอกบ้านกันนิดนึง นี่เลยสวนหลังบ้านสวนข้างบ้านเราก็จะนี่เจอเจ้าเข็มม่วงนะคะ ตอนนี้กำลังออกดอก แล้วก็จะมีต้นไม้ร่มรื่นนะคะ ก็ทำให้ชีวิตมี ความสุขได้ผ่อนคลาย นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นริบบิ้นชาลีก็จะมีเวลาวันไหนก็จะมาชำเขาไว้นะคะ ก็จะแบบใช้สมาธิอยู่กับเขาเราก็จะ มีความสุขดีค่ะทุกคนลองดู นี่ก็กำลังออกดอกนะคะ ส่วนต้นนี้ก็ ตัดนางทิ้งไปแล้วรอบนึงนะคะ เพราะว่านางต้นใหญ่มาก และตอนนี้ก็นางก็โตขึ้นอีกแล้วนะคะ แล้วก็ออกดอกเยอะมากเลย อันนี้ก็เหมือนกันเช่นกันนะคะเนี่ย ตัดไปแล้วแล้วนางก็โตออกดอกเหมือนเดิมนะคะ อันนี้นกน้อยนำโชคค่ะ ได้มาตอนต้นเล็กๆนะคะ ตอนนี้ก็โตสวยมากเลยนี่ออกดอกนะคะ เป็นนกน้อยน่ารักเลยนะคะ ทุกคน ก็ วันหยุดนะคะ ใช้เวลาอยู่ที่บ้าน ก็มีความสุขดีค่ะทุกคน นี่อยู่ในสวนได้อยู่ได้เป็นครึ่งวันแล้วนะคะ <laughs> ก็นายช่างนะคะ เมื่อก่อนนี้คุณแม่ชอบออกไปเดินตามสวนสาธารณะ ตอนนี้นายช่างก็ เก็บในคุณแม่ไว้ที่บ้านเรียบร้อยละ <laughs> ทุกคน นี่ค่ะ จะสังเกตว่ามีมุมนั่งเล่นเยอะมากจริงๆนะคะ ชอบพักผ่อนค่ะ แบ่งปันความสุขนะคะทุกคน ในวันหยุดนะคะ นี่ฝูงเป็ดของเรานะคะ ลูกเป็ดน่ารักนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะบอกลาไปด้วย นี่เลย เจ้ากระต่ายน้อยน่ารักของเรานะคะ ปีนี้ปีกระต่ายทองนะขอให้ทุกคน